ครับผมก็สวัสดีแฟนๆวันพีชทุกๆท่านเลยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบ 2 สัปดาห์ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วงดไปนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยครับมังงะวันพีชตอนที่ 1037 มังกรเมา 8 ทิศ และหน้าปกของตอนนี้นะครับก็เป็นเนื้อเรื่องของเจอมาดับเบิลซิกนะครับเจอมาดับเบิลซิกกับบันทึกการเดินเรือแบบไร้ความรู้สึกตอนที่ 2 นะครับจัดเขากำลังถอนหายใจอยู่นะครับในตอนนี้จัดเขามองขึ้นไปบนขอบฟ้าจากปราสาทของตนนะครับโดยที่มีเลจูกับอิจิจินะครับที่นั่งอยู่ใกล้ๆก่อนที่เรานะครับจะเริ่มต้นฉากแรกก็จะมีการเล่าเรื่องก่อนเช่นเคยเลยนะครับเทศกาลเพลิงเข้าสู่ช่วงสุดท้ายเปิดตอนขึ้นมานะครับอยู่ในสถานที่วันโนคุนินครหลวงบุปผาดื่มเยอะไปแล้วมั้งแล้วจะทำไมไอ้บ้าทั้งปีค่อยดื่มได้แค่วันนี้วันเดียวนะเว้ยแล้วเดี๋ยวชีวิตก็จะกลับไปรันทดเหมือนเดิมแล้วเพราะต้องทนอยู่ในประเทศเฮงซวยแบบนี้เวนเอ้ยไอโอโรจิเมื่อคนที่นั่งข้างๆนะครับได้ยินอย่างนี้เขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเขาได้ใช้มือของเขาเป็นสัญลักษณ์ห้ามเพื่อไม่ให้ชายเมาคนนี้พูดแบบนี้นะครับเบาหน่อยเบาหน่อยจะมีพวกเจ้าหน้าที่รัฐแอบฟังอยู่แถวไหนก็ไม่รู้ ตัดมาที่อีกด้านหนึ่งนะครับที่ชายสูงอายุคนหนึ่งกำลังยิ้มอยู่นะครับงานเทศกาลใกล้จะจบแล้วหรือทุกคนเริ่มเตรียมเรือลอยฟ้ากันแล้ว ในฉากถัดมานะครับเราเจอหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังเขียนคำอธิษฐานบนโคมลอยนะครับซึ่งเธอกำลังคุยอยู่กับพวกเด็กๆที่กำลังเขียนคำอธิษฐานอยู่บนโคมลอยเช่นกันนะครับเขียนคำอธิษฐานให้ท่านบรรพบุรุษที่จากไปบนนี้ด้วยนะจ๊ะ ท่านจะช่วยทำให้เป็นจริงไหมอ่ะ แน่นอนอยู่แล้วจ้ะฉากถัดมานะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมาเห็นข้อความบนโคมลอยของเด็กชายคนหนึ่งนะครับอยากเจอท่านแม่ต่อมานะครับเป็นข้อความของหญิงคนหนึ่งขอให้ลูกมีข้าวกินในวันพรุ่งนี้และของชาวบ้านคนอื่นๆนะครับมีน้ำดื่มเยอะๆจากนั้นนะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมายังสถานที่บริเวณใกล้นครหลวงโอเนียชิมะในตอนนี้นะครับลูฟี่กับไคโดกำลังหยุดสู้กันชั่วคราวนะครับไคโดเขากลับมาเป็นร่างมนุษย์นะครับและได้หยิบเหล้าขึ้นมาดื่มลูฟี่ที่เห็นอย่างนี้นะครับเขาก็ได้ตะโกนด่าไคโดไปด้วยความโกรธนะครับแล้วแกจะเอาเหล้ามาดื่มทำไมเนี่ย ไคโดที่กำลังดื่มอยู่นะครับเมื่อเขาได้ยินอย่างนี้ก็เพราะกำลังสนุกไงเล่าแกก็ดื่มด้วยไหมล่ะวันนี้ที่นครหลวงมีงานเทศกาลเพลิงส่วนที่โอนิอาชิมะนี่ก็เป็นวันจัดงานฉลองใหญ่ถึงจะโดนพวกแกพังจนเละตุ้มเป๊ะไปแล้วก็เถอะนะฮือฮือฮือแล้วจู่ๆนะครับไคโดเขาก็หัวเราะมาทั้งน้ำตานะครับฮือฮิฮิฮิเฮีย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 โฮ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  เมื่อลูฟี่เขาเห็นอย่างนี้นะครับเขาก็รู้สึกโมโหไคโดเป็นอย่างมากเลยนะครับเมาแอเลยไม่ใช่เลยนั่นจากนั้นนะครับลูฟี่เขาได้ถอดผ้าคลุมของเขาออกนะครับและวิ่งเข้าใส่ไคโดถ้าแพ้ฉันละก็อย่ามาแก้ตัวว่าแพ้เพราะเมาซะล่ะ ฮือฮิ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 ไอ้บ้า เอ้ยโว้โหใครมันจะโง่ทำให้ตัวเองอ่อนแอลงกันละวะฉันยอมรับในตัวแกแล้วนะอึกโว้ฮ่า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 ในขณะเดียวกันนะครับลูฟี่ที่กำลังวิ่งเข้าใส่ไคโดเขาได้เป่าลมเข้าแขนขวานะครับและยื่นออกไปต่อยไคโดนะครับนานแค่ไหนแล้วนะที่ไม่ได้สู้ตัวต่อตัวกับใครสักคนแบบเอาจริงขนาดนี้ เมื่อสิ้นเสียงของไคโดนะครับลูฟี่เขาได้ใช้หมัดของเขานะครับโจมตีใส่ไคโดแต่ทางด้านของไคโดนะครับเขาได้หลบหมัดของลูฟี่ด้วยท่าสะพานโค้งนะครับพร้อมกับหัวเราะออกมาและเขานะครับได้ใช้ท่าใหม่โจมตีใส่ลูฟี่นะครับโอ้โอมังกรเมาแปดทิศร่างเมาเลืองล่าและในตอนนี้นะครับเราเห็นว่าไคโดเขาได้กลับไปเป็นร่างไฮบริดนะครับและกำลังง้างกระบองหนามฟาดใส่ลูฟี่นะครับโวโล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 แลกนาล็อก จากภาพที่เราเห็นในตอนนี้นะครับลูฟี่โดนกระบองหนามของไคโดนะครับฟาดใส่แบบเต็มๆหน้าผากเลยนะครับการโจมตีของไคโดนะครับแข็งแกร่งมากๆนะครับถึงขนาดทำให้คนจากห้องแสดงดนตรีเห็นไปถึงด่านฟ้าเลยนะครับ จากนั้นนะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมายังสถานที่ภายในโดมห้องแสดงดนตรีนะครับเมื่อพวกลูกกระจอกของกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์นะครับกับพวกซามูไรที่กำลังต่อสู้กันอยู่ในห้องนะครับเมื่อพวกเขาเห็นอย่างนี้เหวอหินร่วงจากเพดานก้อนเบ้อเริ่มเลยปราสาทไฟไหม้แถมโดมก็ทำท่าจะถล่มอีก จากนั้นนะครับภาพได้ตัดกลับมายังสถานที่การต่อสู้บนด่านฟ้าโดมนะครับลูฟี่นะครับกำลังร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดนะครับทางด้านของไคโดนะครับเราเห็นว่าเขาแปลงร่างกลับมาเป็นร่างมังกรนะครับและกำลังเกาะอยู่ที่พื้นนะครับแบบโซเซเพราะว่าตัวเองนะครับกำลังเมาอยู่นะครับมันก็สนุกดีอยู่หรอกนะแต่ทั้งปราสาททั้งเกาะดันพังยับเยินไปกว่าครึ่งหลังจากนี้ก็คงเก็บไว้ใช้ไม่ได้แล้วบาดซบเอ้ยไอเหล่านี่ปราสาทหลังเดียวก็ไม่มีปัญญาจะปกป้องทางด้านของลูฟี่นะครับที่ยังเจ็บ เจ็บชะมัดเลยเจ้าบ้านั่น ต้องรื้อสร้างใหม่สินะและเนื้อเรื่องนะครับได้มีการบรรยายร่างใหม่ของไคโดนะครับร่างเมาเศร้าซึมหลังนี้กว่าจะเสร็จก็ป่าไปตั้ง5 ปีเลยนะเฮ้ย นี่ฉันเป็นฝ่ายประมาทเองนี่หว่าในขณะเดียวกันนะครับลูฟี่เขาลุกขึ้นมาแล้วนะครับและกำลังวิ่งเข้าใส่ไคโดฉันตั้งใจทำทุกอย่างสุดฝีมือเลยนะ แต่ว่าอาจจะถึงทางตันแล้วก็ได้มั้งในขณะที่ลูฟี่นะครับกำลังถึงตัวไคโดนะครับเขาได้โจมตีสวนด้วยท่าวังวนวายุบาลัยกันแต่ทางด้านของลูฟี่นะครับเขาได้ใช้แขนของเขาปัดลมเฉือนของไคโดออกไปได้นะครับต่อมานะครับเราเห็นว่าไคโดกลับมาเป็นร่างไฮบริดอีกครั้งหนึ่งนะครับและก็เริ่มร้องไห้แบบหยุดตัวเองไม่ได้นะครับอย่าเข้ามานะโว้ยโฮ และเนื้อเรื่องนะครับได้มีการบรรยายร่างใหม่ของไคโดนะครับร่างเมาล่ำให้ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวเถอะนะไอ้บ้าเอ้ยเมื่อพูดประโยคนี้จบนะครับไคโดเขาเตรียมกระบองหนามของเขานะครับฟาดใส่ลูฟี่ครั้งหนึ่งโฮ ฮึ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 พวกขี้ตือมันต้องโดนแบบนี้อัศนีทางด้านของลูฟี่นะครับที่เห็นอย่างนี้ทำเสียจังหวะหมด8ไคโดที่กำลังเตรียมใช้ท่าอัศนี8ทิศนะครับแต่ทางด้านของลูฟี่นะครับเขาสามารถกระโดดหลบท่าการโจมตีนี้ไปได้นะครับและในตอนนี้ลูฟี่เขากำลังเหยียบอยู่บนกระบองหนามของไคโดนะครับและได้ยิ้มออกมาฮึฮึฮึเอานี่ไปกินหน่อยเจ้าขี้เมา ลูฟี่เขาได้ใช้ขาซ้ายของเขานะครับถีบเสยคางของไคโดอย่างรุนแรงเลยนะครับ แต่ทางด้านของไคโดนะครับเขาก็ยังไม่ยอมลามือแต่โดยดีนะครับเขาได้ใช้หางของเขาลัดขาของลูฟี่เอาไว้นะครับในขณะเดียวกันนะครับไคโดเขายังร้องไห้อยู่นะครับในตอนนี้ไคโดนะครับเขาได้ดึงตัวของลูฟี่เข้ามาและเอาหัวโขกเข้าใส่กันนะครับแรงปะทะรุนแรงมากๆเลยนะครับโดยที่หัวของลูฟี่กับไคโดนะครับไม่ได้ปะทะโดนกันด้วยนะครับในจังหวะนี้และผลการใช้ศีรษะปะทะกันนะครับก็ออกมาเป็นทางด้านของไคโดนะครับที่เหนือกว่าเพราะว่าในตอนนี้นะครับทางด้านของลูฟี่เขาได้กระเด็นออกมานะครับ ฮาคิมันแกร่งขึ้นกว่าเดิมอีกและในตอนนี้นะครับไคโดเขาก็เริ่มโมโหขึ้นมานะครับโดยที่ท่าทางของเขาในตอนนี้นะครับดูก้าวร้าวขึ้น อุตส่าห์เมาได้ที่แล้วแท้ๆมาทำกันแบบนี้ มันก็ส่างเมากันพอดีสิวะพร้อมกับโจมตีใส่ลูฟี่ด้วยท่าลมหายใจอเวจีนะครับและในเรื่องนะครับได้มีการบรรยายร่างใหม่ของไคโดด้วยนะครับร่างเมาพิโรธ แต่ทางด้านของลูฟี่นะครับเขาก็สามารถหลบท่าการโจมตีลมหายใจอเวจีของไคโดไปได้นะครับและเตรียมโจมตีสวนกลับด้วยท่าหมัดยางยืดล็อกแต่ไคโดนะครับที่กำลังควงกระบองหนามอยู่ในตอนนี้กุนทลิวิทยาราชแกตลิง พยุหะมังกรเหิน ทั้งสองนะครับโจมตีโดนอีกฝ่ายแบบพร้อมๆกันในหน้าคู่สุดเท่นะครับลูฟี่ต่อยไคโดด้วยหมัดที่ประจุฮาคิราชันจำนวนมากนะครับด้านของไคโดเขาใช้กระบองหนามสกัดหมัดของลูฟี่ต่างฝ่ายนะครับต่างโจมตีโดนกันบ้างในบางจังหวะนะครับในขณะที่กำลังแลกท่าการโจมตีกันอย่างดุเดือดนะครับมีจังหวะหนึ่งที่ไคโดนะครับใช้กระบองหนามฟาดใส่กลางหลังของลูฟี่แบบเต็มๆเลยนะครับแต่ทางด้านของลูฟี่นะครับเขาก็ไม่ยอมล้มไคโดที่กำลังเหวี่ยงกระบองหนามฟาดซ้ำใส่ลูฟี่นะครับแต่ทางด้านของลูฟี่นะครับเขาก็ได้ใช้มือซ้ายของเขาหยุดกระบองหนามของไคโดเอาไว้ได้นะครับและได้ใช้ขาซ้ายเตะอัดเข้าไปที่ท้องของไคโดอย่างรุนแรงเลยนะครับไคโดมีอาการตาเหลือกออกมาให้เห็นนะครับพร้อมกับกากเลือดออกมาส่วนทางด้านของลูฟี่นะครับเขาได้มองมาที่ไคโดด้วยท่าทางที่โกรธนะครับและดูจริงจังมากๆจากนั้นนะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมายังสถานที่เลดไลน์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวผู้อาวุโสคนที่หนึ่งนะครับเขาได้พูดขึ้นมาการประชุมโลกปีนี้มันหาดอาถรรพ์ชัดๆเมื่อผู้อาวุโสคนที่สองนะครับได้ยินอย่างนี้เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะที่เราต้องเร่งมือตอนนี้คือฝั่งวันโนคุนิใครจะไปนึกล่ะว่ามันจะกลายเป็นศึกใหญ่โตขนาดนี้ในระหว่างผู้อาวุโสคนที่สองนะครับกำลังพูดอยู่นั้นเนื้อเรื่องได้มีการแนะนำชื่อกลุ่มของผู้อาวุโสกลุ่มนี้นะครับผู้กุมอำนาจสูงสุดของโลก5ผู้เฒ่า เมื่อผู้อาวุโสคนที่3นะครับได้ยินอย่างนี้ถ้าจะลงมือก็ต้องเป็นตอนนี้ป่านนี้นิโคโรบินน่าจะโดนจับตัวเรียบร้อยแล้วล่ะมั้งในศึกที่มีไคโดกับบิ๊กมัมแบบนี้ใครจะตายไปก็ไม่ใช่เรื่องแปลกควรใช้โอกาสนี้กำจัดมันทิ้งซะ จากนั้นนะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมายังสถานที่น่านน้ำใกล้วโนคุนิจากภาพนะครับเราเห็นว่ากองเรือของรัฐบาลโลกนะครับก็ยังคงอยู่บริเวณนี้หนึ่งในกลุ่ม5ผู้เฒ่านะครับกำลังต่อสายสั่งการเจ้าหน้าที่คนที่กำลังใช้กล้องส่องทางไกลอยู่ในขณะนี้นะครับให้ทุกลำรออยู่ตรงนั้นไปก่อน มีอะไรหรือคือว่าผมเห็นเฮาขนาดยักษ์เฮาอะไรไม่ทราบเหมือนกันครับเกาะเหรอในขณะที่หนึ่งในกลุ่ม5ผู้เฒ่านะครับกำลังต่อสายคุยกับเจ้าหน้าที่คนนี้เราเห็นว่าเจ้าหน้าที่คนนี้นะครับได้แสดงสีหน้าที่สุดช็อกออกมาหลังจากที่เขาได้เห็นเฮาขนาดยักษ์ที่อยู่ตรงหน้าเขาในขณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับเนื้อเรื่องได้ตัดกลับมายังสถานที่ปราสาทแพนเจียที่แมรี่จัวนะครับโดยในตอนนี้นะครับเราเห็นว่ากลุ่ม5ผู้เฒ่านะครับกำลังคุยกันอย่างคิ้วขมวดเลยนะครับในตอนนี้ไม่หรอกเป็นไปไม่ได้แม้แต่พวกเราเองก็ยังถือว่าผลนั่นเป็นตำนานไปแล้วช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมานี่มันก็ไม่เคยตื่นขึ้นเลยสักครั้งถ้าอย่างนั้นทำไมรัฐบาลโลกถึงต้องลงทุนตั้งชื่อใหม่ให้กับผลปีศาจผลนั้นด้วยล่ะก็เพื่อจะลบชื่อจริงของผลนั่นออกไปจากประวัติศาสตร์ไม่ใช่หรือไง ในหน้าสุดท้ายนะครับเราเห็นว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลโลกทั้งหมดที่อยู่บนเรือนะครับพวกเขาได้มองไปที่สุนิชาช้างยักษ์ที่แบกเกาะโซไว้ข้างหลังนะครับโดยในตอนนี้นะครับสุนิชากำลังเดินตามหลังกองเรือของรัฐบาลโลกอยู่นะครับและกำลังเข้าใกล้วาโนะคุนิเต็มทีแล้วนะครับในตอนนี้จากนั้นนะครับเนื้อเรื่องได้มีการเล่าเรื่องทิ้งท้ายนะครับความหมายของคำกล่าวนั้นคืออะไรและมังงะวันพีชตอนที่ 1037 นะครับก็ได้ตัดจบลงในฉากนี้ จบไปแล้วนะครับกับมังงะวันพีชตอนที่ 1037 ในตอนนี้นะครับเนื้อเรื่องโคตรสนุกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ของลูฟี่กับไคโดอันนี้โคตรเดือดเลยนะฮะและที่เนื้อเรื่องตัดมาที่ปราสาทแพนเจียนะครับและจบตอนด้วยที่สุนิชามาปรากฏตัวอยู่ด้านหลังของกองเรือของรัฐบาลโลกนะครับอันนี้โคตรพีคเลยนะครับพร้อมกับทิ้งปมปริศนาเกี่ยวกับชื่อผลปีศาจผลหนึ่งเอาไว้ด้วยนะครับและแจ้งข่าวร้ายด้วยนะครับในสัปดาห์หน้ามังงะวันพีชตอนที่ 1038 นะครับงด เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับเป็นอย่างมากที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนถึงณจุดๆนี้นะครับแล้วถ้าหากเกิดผมมีพูดหลุดหรือว่าพูดพลาดประการใดไปในคลิปนี้ผมก็ต้องขออภัยทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับแล้วผมก็ต้องขอรบกวนทุกท่านนะครับอีกเช่นเคยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับสิ่งนี้แหละครับจะทำให้ทุกท่านนะครับมาเจอกันกับผมอีกในคลิปต่อๆไปนะครับและก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรก็ตามแต่ก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์ของท่านอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทั้งหมดไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนู้นเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ